เอาละผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกมเออ Roblox ใน map Blox Fruits นะฮะซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเมาส์คีย์บอร์ดใน map Blox Fruits ในมือถือนั่นเองนะครับผมเห็นท่านผู้ชมนะฮะสังเกตนะครับมันจะเหมือนคอมมากเลยนะครับทุกคน อ่าการ skill อะไรก็สามารถกด Z ได้ปกตินะครับอ่าสมมติว่าผมกด Z นะ ปึ๊บ นี่นะครับทุกคนมันก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ บอกเลยใครที่อยาก พี วี พี ในคอมนะฮะแต่ว่ายังไม่มีคอมนะ ผมบอกเลยว่าแค่มีเมาส์คีย์บอร์ดก็สามารถเล่นได้นะฮะแถมยังเหมือนด้วยนะทุกคนจะวิธีจะเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมเลยดีกว่าผมไป วิธีก็จะคล้ายๆเดิมเลยครับเหมือน map เอ่อ Minecraft ที่ผมเคยสอนทำไปนะครับผมอ่าวิธีก็ง่ายๆครับแค่เราต้องมีอุปกรณ์นะมีคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องมีเมาส์นะมีเมาส์มีคีย์บอร์ดนะจากนั้นก็ต้องมีสาย OTG นะครับเพื่อเชื่อมกับโทรศัพท์นะครับถ้าท่านผู้ชมเป็น Type C ท่านผู้ชมก็สั่งซื้อ Type C มานะครับมันจะมีขายที่ Lazada กับ Shopee นะทุกคนถ้าท่านผู้ชมเป็นแบบธรรมดาท่านผู้ชมก็สั่งธรรมดาไปนะครับแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมนี้จะใช้แบบไหนนะครับอ่ะผมก็จะใช้แบบ Type C นะครับอันเดิมที่ผมเคยสอนต่อ Minecraft นะ อ่าประมาณนี้ครับจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับอ่ามาสังเกตตรงนี้ครับเป็นสายของเอ่อ คีย์บอร์ดนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับเอาสายของคีย์บอร์ดนะครับมันจะเป็น ยู เอส บี อยู่นะเดี๋ยวผมลองถอดให้ดูทั้งสองอันเลยฮะ อ่ะ มันจะมีทั้งเอ่อสายเอ่อสายโอเอ้ยสายอะไรวะสาย ยู เอส บี ของเมาส์แล้วก็สาย ยู เอส บี ของคีย์บอร์ดนะฮะให้ท่านผู้ชมนะฮะเอามาเสียบกับเออตรงตูดสาย OTG นี้นะครับเอามาเสียบมันจะเข้ากันได้พอดีเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบแป๊บนึงนะทุกคนผมมือเดียวไม่ถนัดนะตอนนี้ผมก็ได้เสียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเห็นไหมมันก็จะเสียบกันได้พอดีเลยนะครับพอเสียบกันได้แบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็มาสังเกตตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะเป็นเออสาย Type C ของเรานั่นเองนะครับเป็นหัวชาร์จนะให้เรามาเสียบกับตูดชาร์จของโทรศัพท์เรานะครับเป็นเหมือนการชาร์จแบตปกตินั่นแหละเอามาเสียบได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเสียบแป๊บหนึ่งนะทุกคนเออโทรศัพท์รุ่นของบางคนนะครับมันต้องมาเปิด OTG ในการตั้งค่าก่อนนะครับวิธีก็คือเราต้องเปิดโหมดมาเออนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะฮะแล้วก็กดการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ตัวเลือกโหมดนักพัฒนานะครับบางคนมันยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมต้องไปเปิดโหมดพัฒนาซอฟต์แวร์ก็สามารถดูได้ตาม YouTube นะฮะส่วนผมจะไม่ค่อยเจาะลึกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ อ่ะแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ อ่าพอเลื่อนลงมาเรื่อยๆปุ๊บเราก็ต้องหาไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวนึงขออนุญาตหาแป๊บนึงนะครับทุกคน เออเจอไหมนะอ่าการอันนี้นะครับวินิจฉัยการแก้ไขบกข้อบกพร่อง ยู เอส บี นี่เปิดไว้นะครับแล้วบางรุ่นนะครับมันต้องมีมันจะมีเขียนว่าการเชื่อมต่อ OTG หรือว่าการเปิด ยู เอส บี นะครับผมให้ท่านผู้ชมเปิดไปนะมันจะถึงสามารถใช้ได้นะฮะพอท่านผู้ชมเปิดแล้วคีย์บอร์ดมันก็จะมีแสงขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เสียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสังเกตนะฮะถ้ามันใช้ได้ไฟมันจะติดนะครับอ่าตอนนี้ผมก็ติดทั้งสองทั้งสองเลยนะถ้าผู้ชมอยากรู้ว่าใช้ได้ไหมครับคีย์บอร์ดท่านผู้ชมก็เปิดตรงนี้ Num Lock ถ้ามันมีสีเขียวอย่างนี้แสดงว่าใช้ได้นะฮะเปิดแสงได้ด้วยประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับแบบนี้แล้วก็เมาส์มันจะติดขึ้นมาเองเลยนะครับเมาส์ของผมจะสามารถปรับ ดี พี ไอ ได้ตรงนี้นะครับแต่ผมก็ไม่สนใจหรอกอ่ะพอเสียบอย่างนี้นะครับเมาส์กับคีย์บอร์ดมันก็จะทำการเชื่อมกับโทรศัพท์เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถเข้าเกมเอ่อ Roblox map Blox Fruits ได้เลยนะครับโอเคผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map Blox Fruits กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการเล่นนะครับมันก็จะเหมือนในคอมเลยนะครับอ่าวิธีการพุ่งนะฮะก็กด Q นะครับผมวิธีการวิ่งก็กดเออไอปุ่มที่ ซี ที อาร์ แอล มุมซ้ายล่างนะฮะมันก็จะสามารถวิ่งได้นะกด Q ก็เป็นการพุ่งนะ spacebar เป็นกระโดดเหมือนเดิมนะครับทุกคน วิธีการเปิดเออฮาคินะครับ ก็กดที่ตัว J นะครับ อ่า มันก็ได้เปิดฮาคิขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค แล้วก็วิธีการเออเนี่ยครับ วิธีการเปิดเอออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะฮาคิสังเกตนะฮะ ให้กดตัว E นะครับ แล้วก็เป็นการเปิดฮาคิสังเกตนั่นเองนะครับผม แล้วก็ กดตัว R จะเป็นการแบบเขาเรียกนะโซนะทุกคน กดตัว R นะครับ นี่ก็เป็นการกดโซนะครับ ท่านผู้ชมกด R ทีนึงแล้วก็เลือกเป้าหมายที่จะไปนะครับ อ่า มัน มันต้อง มันต้องมีจังหวะเว้นวรรคนะประมาณนี้นะครับทุกคน กด Q ก็เป็นการพุ่งนะครับ กด R ก็ฮาคิสังเกตนะครับทุกคน เอ้ยไม่ใช่ กด R ก็จะเป็นพุ่งนะครับ เป็นโซนะครับ แล้วก็ กด E เป็นฮาคิสังเกตนะครับทุกคน อ่า มาดูเรื่อง skill นะครับ skill นะฮะก็ปกตินะครับ กด Z ได้นะทุกคนปึ๊บ แล้วก็น้ำแข็งก็กดได้นะครับ Z ปิ้วปิ้วปิ้วแต่ผมแบบรหัสไม่ค่อยโหดนะครับ มันก็มีของน้อยนิดนึงนะ อ่ากด Z เอาท่ามีดนะครับ เป็นการการพุ่งนะ ชึบ แล้วก็กด X เมียวตายนะทีเดียว ก็ประมาณนี้ครับ ก็สามารถเล่นได้นะ บางคนจะหันหน้าจอไม่ได้นะฮะ ให้ท่านผู้ชมกดคลิกขวาก่อนนะ มันก็จะสามารถเลื่อนได้นะ เวลา พี วี พี ท่านผู้ชมก็เอาเป้าไว้ตรงกลางนะฮะ เหมือน shift lock กดขวาค้างไว้นะฮะ แล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมผมก็ พี วี พี ไม่ค่อยเป็นนะฮะ อ่ะปุ๊บสามารถเล่นได้เลยประมาณนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บโป๊ะโป๊ะนะฮะ ชู เรียบร้อยครับ ง่ายๆทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้กันได้ครับ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ความจริงผมจะมาทำเอ่อแอดให้ add-on สำหรับ Minecraft นะ แต่ว่า เออ Minecraft ผมเล่นไม่ได้นะฮะ ไม่รู้เป็นไรนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็มาทำคลิปนี้รอนะ แล้วคลิปหน้าผมสัญญาว่าน่าจะเป็น Minecraft แน่นอนครับ